สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม เจ็ด Review Toy ครับ วันนี้เราจะมารีวิว Ultra Act Evil Tiga นั่นเองครับ เราก็มาดูส่วนของกล่องกันนะฮะ อันนี้เป็นหน้ากล่องนะครับ ก็หมุนกล่องนะ อันนี้ก็เป็นลายต่อต่อจากตรงนี้นะครับ โอเค ต่อมาด้านหลังก็เป็นการแอคท่าต่างๆครับ ก็ Ultra Act Evil Tiga นะฮะ แล้วก็ชิ้นส่วนที่แถมมาให้นะครับ ก็จะมีมืออะไรเดี๋ยวเรามาแกะกันอีกทีนึงเนาะ โอเค ต่อมานี่ก็เป็นหน้านะ แล้วก็ Ultra Act Evil Tiga นะครับ แล้วก็เป็นหน้าของตัว Ultra Act นะ ด้านล่างเหมือนเดิมครับ บริษัทอะไรก็ว่าไปนะฮะ ก็บันไดนะครับ อย่างที่เรารู้กัน โอเค ต่อมาเรามาเปิดกล่องกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวปกตินะฮะ แล้วก็มาดูส่วนข้างในกันว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะฮะ อันนี้เป็น background ติดมาด้วยนะฮะ ก็แน่นอนต้องมีคู่มือนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แล้วก็ผ่านไป background ก็ติดมา ติด ติดมาเลยเหรอ อืม ติดมาเลย โอเค แล้วก็แกะออกมาครับ อ่า เขาติดเทปใสมานะ โอเคครับ เราก็เอาเทปใสออกมาแล้วเนาะ ทีนี้เรามาเปิดกันเลย ปึ๊บ เรามาดูกันว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็ อ่า ก็จะมีมือนะครับ มือหลายๆรูปแบบเลยนะครับ จะเป็นท่าบิน ท่าแอคอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็ยิงลำแสง แล้วก็ตอนชาร์จจะยิงนะครับ อ่า ไม่ทันไรก็ล่วงมาแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเรียงกันทีหลังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Evil Tiga นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะออกจากกล่องกันเลย โอเคครับ เราก็มาดูชิ้นส่วนที่เขาแถมมาให้กันเลยนะครับ เริ่มจากมือเลย ลักษณะมือชิ้นแรกเป็นยังไง เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ อ่า แนวปีศาจนะครับ อ่า Evil Tiga นะฮะ โอเค ต่อมา อันนี้ก็จะไม่ต่างจากอันเดิมเท่าไหร่ครับ แต่ว่าจะกางมือออกนะฮะ อ่า มือแบบมานี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนช่วง acting กันทีหลังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการยิงลำแสงครับ แล้วก็จะเหาะบินไปไหนก็นะใช้อันนี้น่าจะเข้ากันที่สุดละ โอเค ต่อมาจะเป็นของ เอฟเฟกต์นะฮะ อันนี้ เอฟเฟกต์ตอนชาร์จจะยิงลำแสงอะครับ ก็จะไปติดตรงอกนะฮะ ค่อนข้างที่จะ อ่ะ สวยงามเลยนะฮะ นี่ ด้านหลังก็นี่นะครับ เอาไว้เสียบกับตรงอกนะฮะ โอเคครับ ต่อมา อันนี้เป็นการยิงลำแสงเลยนะครับ อันนี้บอกตรงเลยว่าสวยมากฮะ สวยมาก มีทั้งสีเข้มนะครับ ไล่จากเข้มมาอ่อนนะฮะ แล้วก็เนี่ยตัดสลับเป็นช่องเล็กๆนะครับ อ่ะ สวยเลย ต่อมาอันสุดท้ายเล็กๆนี้ก็ไม่ใช่อะไรครับ Color Timer นั่นเองนะฮะ ก็เป็นตอนใกล้จะตายครับ ตอน Color Timer จะหมดนั่นเองนะครับ โอเค ชิ้นส่วนก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ที่แถมมาให้นะฮะ โอเคครับ เราก็มาดูส่วนขยับกันเลยนะครับ ว่ามีจุดไหนบ้างนะฮะ เริ่มที่ส่วนหัวเลยแน่นอนครับ หัวต้องหมุนได้แน่นอนนะฮะ แต่มันจะค่อนข้างเอ่อไม่ได้หมุนได้แบบของซาเกสึคือหมุน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็จะหมุนได้แค่เนี้ยอ่าเพราะว่ามันติดค้างตรงเนี้ยครับนะฮะก็เนี่ยจะได้แค่นี้นะฮะแค่หมุนซ้ายขวาก้มลงเงยหน้านิดหน่อยเงยหน้าไม่หน่อยอะเยอะเลยก็เอาไว้สำหรับเวลาบินแต่มันดูน่ากลัวจังวะมันดูคอยืดๆโอเคครับต่อมาก็จะเป็นส่วนของหัวไหล่นะฮะก็จะขึ้นมาได้แค่นี้ครับเพราะว่ามันจะติดตรงนี้นะฮะเนี่ยอาจจะขึ้นได้แค่นี้นะครับแล้วก็ข้อศอกหมุนไม่ได้นะครับได้แค่หักอ่าแต่ข้อมือหมุนได้ครับหมุนได้แค่นี้คือจุดขยับมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับน้อยกว่าของ เอส เอส เอฟ เยอะเลยนะฮะการลงสีก็อย่างที่เห็นครับเป็นการลงสีที่ไม่เคลือบนะฮะก็จะดูเป็นสีสดนะครับดูเป็นสีด้านๆเงี้ยนะฮะโอเคต่อมา Color Timer ตรงนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปถอดตอน แอคท่าแล้วกันนะฮะตรงนี้ครับลำตัวสามารถก้มได้นะครับอ่าจะหมุนได้ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะฮะอ่าหมุนได้นิดนึงนิดหน่อยครับไม่ไม่เยอะนะครับมาตรงเอวครับตรงเอวก็อ่าหมุนได้อ่านะครับมานี้ต่อมาส่วนของขานะครับต้นขาก็มีข้อต่ออยู่ครับเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับมันก็อาจจะดูไม่สวยนะครับเราต้องขยับให้มันชิดๆกันนะชิดๆกันไว้ส่วนเข่าครับเข่างอได้นะนี่งอได้ตรงนี้ก็หมุนได้ครับเท้าหมุนได้แล้วก็ปลายเท้าสามารถหักงอได้ครับอ่าเออมัน <laughs> ดูเหมือนท่าเดินไปซื้อข้าวโอเคต่อมาเราก็จะมา acting เป็นท่าต่างๆกันโดยใช้เอฟเฟกต์ต่างๆที่เขาแถมมากับมือนะครับมือหลายมือนั่นแหละนะโอเคไปดูกันเลยครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอจบการ Review Ultra Act Evil Tiga เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบอุลตร้าแมนนะครับก็แนะนำให้ซื้อเก็บไว้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับคือจุดขยับอาจจะไม่ค่อยฟรีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็น เอส เอส เอฟ เนี่ยจุดขยับมันได้อยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็เน้นเอฟเฟกต์สวยนะครับแล้วก็นะ detail ต่างๆนะครับก็ไม่ควรพลาดครับโอเคนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันในการ Review ครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ